ต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์กับสองศิลปินวัยใสเปาวลีพรพิมลกับเจมส์ชินเกตพร้อมประชันน้ำผลไม้สูตรพิเศษเพื่อคนที่รัก ฝีมือใครจะดี ฝีมือใครจะเด็ดติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการมันเผือกเผาตอนนี้เลยครับ
พออ่าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะสวัสดีน้องลิลลี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่อุ่นโอ้
อ่าต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะเข้าสู่รายการ มันเผือกเผา
มันเผือกเผา
โอ้โห วันนี้ฮะ ยูนิฟอร์มพวกเราน้องลี่
แบบฟุ้งฟริงมุงมิงมาก
ใช่ น้องลี่
อีกนิดนึง
ติดปีกแล้วนี่เหมือนพวกนางฟ้าเนอะ
แน่นอนค่ะ แต่ว่าเป็นนางฟ้าเดินดินวันนี้เฮ้ย
เออ นี่ ดูของพี่ติดปีกแล้วเหมือนพวกไก่เป็นโรคอ่ะ
เหมือนกระหัง
ใช่แล้วหลังจักรแลมาก เมื่อสักครู่ไปเข้าห้องน้ำก่อนเข้ารายการ
ค่ะ
เข้าห้องน้ำเสร็จออกมาประตูหนีบปีกอีก เรื่องใหญ่เลยนะฮะ
ของลิ ของลินี่เดินนี่กวาดหน้า
<laughs> วันนี้ที่ติดปีกแบบนี้เพราะว่าเป็นวันพิเศษวันหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
นะครับผม เรียกว่าจริงๆพิเศษสองต่อเลย
อืม
ถ้าเป็นกะเพราก็ใส่ไข่ดาวสองฟอง
เออ
ใช่ไหมฮะ เพราะวันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นวัน
ค่ะ
Valentine Eve
เออ
อืม
มีด้วยเหรอพี่อุ่น
ก็คล้ายๆคริสต์มาสอีฟ
เออลี่เคยได้ยินแต่ Christmas Eve
ใช่นะฮะก็คือวันก่อนวันวาเลนไทน์หนึ่งวันนั่นเองนะครับ
อื
หลายคนก็เตรียมของขวัญของขนไปให้แฟนไปให้คนรักบ้างนะครับ
ม ค่ะ พี่อุ่นเตรียมหรือยังคะ
อุ้ยอย่าว่าเตรียมของเลยหาผู้หญิงไปด้วยยังไม่ได้เลย
โอ้โห
เออเขาบอก
ข้าวฟ่างนะคะ ดูอยู่ก็
ไอ้ บ้าเหรอเขาบอกว่าของขวัญที่ดีสำหรับผู้หญิงในวันวาเลนไทน์ก็คือผู้ชายดีๆสักคน
ค่ะ ใช
ส่วนข่องขวัญที่ดีของผู้ชายก็คือผู้หญิงที่ไม่ต้องดีมาก แต่ขอหลายๆคนครับผม
แต่ขอหลายๆคน
ตอนนี้ก็พยายามหาอยู่นะฮะ <laughs> มีอีกน้องลี่
ค่ะ
วันนี้พิเศษยังไงอีกครับ
อืม วันนี้นะคะเราก็วันนี้วันที่เท่าไหร่พี่อุ่นสิบสามใช่ไหม
สิบสามอืม
เออ วันนี้วันศุกร์ด้วย ความพิเศษก็คือวันศุกร์ที่สิบสาม
อืม
เคยได้ยินไหมศุกร์สิบสาม
เคยได้ยินอยู่
เออ แต่ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราต้องรอติดตามช่วงหน้า เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันว่าวันนี้เป็นยังไงกัน
อืม ขยายความว่าอาถรรพ์ศุกร์สิบสามเป็นยังไงนะฮะแต่ชี้แจงตรงนี้ก่อนนะฮะว่าสามารถติดตามพวกเราได้นะฮะช่องทางไหนบ้างน้องลี่
ใช่แล้วค่ะ อืม ได้ค่ะ ทางช่องจาน พี เอส ไอ นะคะ เลขหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ
อืมนี่มีรูปพรีเซนเตอร์เราก็ได้เอ่อเจมส์จินะฮะมายืนด้วยนะครับผม
แล้วก็ หล่อมากเจมส์จิ นี่อันนี้ โอ้โห
อันนี้โอ้
นึกว่ายาย่า ยาย่าแบบมวยหมวย
เป็นคุณย่ามากกว่า <laughs> มีช่องทางไหนอีก
แล้วก็ อีกหนึ่งช่องทางคือกล่อง จี เอ็ม เอ็ม แซด นั่นเองนะคะเลขสี่สิบเก้าเลย
อืม
นี่ใครอะ
อันนี้อ่าเป็นคนคนคนสวนบ้านพี่เอง อ่ะนะฮะตามนี้เลยนะครับก็เปิดแฟนทีวี
ใช่แล้ว
ไม่มีแฟนเปิดแฟนทีวีก็จะได้แฟนถ้าร้อนก็เปิดแอร์อยากได้คน take care เปิดแฟนทีวี
อาจารย์เปิดพัดลมได้ไหม
ก็ได้เหมือนกันนะฮะที่สำคัญอีกอย่างครับน้องลี่ครับประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปก็คือวันจันทร์นั่นเองนะครับรายการของเราเนี่ยจะเปลี่ยนเวลา
เปลี่ยนแล้วเหรอ
อุ้ย นี่ติดติดโหนธนากรเลย
ใหญ่ไหม
โอ้เล่นใหญ่เลย
เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่
มันเผือกเผานะ
ใช่ค่ะมันเผือกเผาเปลี่ยนเวลาแล้ว
ฮะอะไรนะ
ได้ยินไม่ผิดครับมันเผือกเผาเปลี่ยนเวลาเป็นบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมง
เวลาเขาเปลี่ยนแบบนี้แล้วพิธีกรเขาจะเปลี่ยนด้วยหรือเปล่านะ
ไม่เปลี่ยนพิธีกรอย่างแน่นอนค่ะเปลี่ยนแค่เวลาใช่ใช่
แล้วก็เปลี่ยนฉากให้ดูสดใสขึ้นแต่ความฮายังเหมือนเดิม
ยินดีจริงๆเพราะว่ารายการที่เคยออกเนี่ยก็ไปกันหมดแล้ว
ไม่อยากดูอ่ะอยากดูอยากดูครับ
รายการเริ่มเมื่อไหร่นะคะ
สิบหกกุมภาพันธ์นี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ เจ๋งมากนะวิทยานี้นะฮะเออวิทยาประมาณสามสิบวินาทีนะฮะผมถ่ายสิบเจ็ดเทคครับผม
พี่อุ่นคะ ทอมนี่สองเทคผ่านเลย
ใช่ไหมเออท่าเยอะไงนะฮะฝากด้วยอาทิตย์หน้าบ่ายโมงเจอกันนะครับผม
เปลี่ยนเวลาแต่ว่าพิธีกรนี่ไม่เปลี่ยนแน่เลย
ลี่ตัวตนที่แท้จริงของเธอเป็นแบบนี้ใช่ไหม
หรือว่าเห็นทอมทำอ่ะอยากทำอ่ะ
หรือว่าหรือว่าโลกคุณทอมเขาติดต่อได้ ไหน
ไม่ได้ไม่ได้วันนี้เราต้องคีปลุกเป็นนางฟ้า
อ่าใช่นะฮะยังมีอีกน้องลี่วันนี้พลาดไม่ได้จริงๆนะฮะ
ใช่แล้ว
เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษเลยนะครับ
ใครอ่ะ
โอ้โหเป็นน้องสาวแสนสวยวันนี้วันนี้ เอ็ม วี เขาจะเปิดวันแรกในรายการแฟนจ๋าด้วย แต่วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์
ค่ะ
ก็คือน้องเปาเปาวลีนั่นเอง
เมื่อกี้เราเจอกันในห้องแต่งหน้าน้องน่ารักมาก
ใช่นะฮะ
วันนี้ที่ห้องส่งเสียงดังเพราะว่าแฟนคลับน้องเปา
ถูกต้องน้องเปาไม่ได้มาคนเดียวครับ
มากับใครคะ
พาคนขับรถมาด้วย แต่คนขับรถรออยู่ข้างนอก
อ๋อ
พาเพื่อนซีมาครับเจมส์ชินกิจโอ้ สุดยอดแล้ว
วันนี้ได้ยินชื่อเสียงมานานมาก
ถูกต้อง
วันนี้ได้เจอ
วันนี้เจอตัวจริงรับรองว่าเกินคาด สองท่านนี้นะครับเรียกว่าเป็นเพื่อนซีเลยเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์และศุกร์สิบสามด้วยนะฮะ
ใช่แล้วเราบอกว่าเรานี่จะมีกิจกรรมที่แบบว่า battle กัน
ถูกต้อง
วันนี้เราจะมาทำน้ำดื่มเพื่อสุขภาพ
นี่ไงฉลองวาเลนไทน์เลย
ใช่แล้วแต่ว่าเราจะมาดูกันว่าน้ำอะไรแล้วก็หน้าตาจะเป็นยังไงต้องรอติดตามกันแต่ว่าขอบอกเลยว่าลี่เนี่ย วันนี้มันต้องแยกทีมไงเพราะเรามีหลายคนลี่ก็ต้องขอเลือกน้องเปามาอยู่ทีมลี่เลยจะได้เป็นสาวเป็นนางฟ้าเหมือนกันอะไรอย่างนี้
อ่า นี่ไม่มีที่ให้พี่ยืนเลยใช่ไหม
ไม่มี
ต้องคนนั้นคนเดียวเลยใช่ไหม
เหลือคนเดียวแล้วแหละ
อุนเจมส์เนี่ยแหละคู่ tag team เลย
ได้เลย
เดี๋ยวเรามาฉากกันทำน้ำเรียกว่าน้ำเพื่อสุขภาพ
อืม ใช่แล้วกับช่วง
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นประเด็นฉากของเราเลยนะครับในช่วงนี้เลยครับท่านผู้ชม
อืม
มันฉะเผือกอ่า
มันชะ
วันนี้ไม่มีประเด็นอะไรแต่เราจะมาทำน้ำแข่งกันในช่วงท้ายนะฮะ
อืม ค่ะ ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นเปิดให้โหวตตอนนี้เลยรักใครชอบใครโหวตกันได้นะฮะ เอส เอ็ม เอส เราเช่นเคยนะครับวิ่งอยู่ตลอดเวลานะครับสี่หกสี่สองตองเก้าวันนี้เจมอุ่นเลยเห็นไหมอ่าเปาลี่
อ๋อ ดูท่าเรียนที่มือเปล่า
<laughs>
อ่ะก็ส่งกันเข้ามาได้นะคะพิมพ์เอ็ม
อ่า
พี เป็นวรรคตามด้วยเจมอุ่นหรือว่าเปาลี่นั่นเองนะคะส่งมาที่สี่หกสี่สองตองเก้าค่ะ
ครับผมใช่นะฮะแฟนเพจออนไลน์คุยกับเราสดๆเลยดีไม่ดีเดี๋ยวเราให้น้องเปากับน้องเจมอ่านด้วยนะฮะยอดเยี่ยมมาก
อืม อ่า
ไอ จี เอ็ม พี underscore แฟนที วี
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้สุดๆกันไปเลยสองชั่วโมงเต็มนะฮะสนุกสนานแน่นอน
อืมแต่ว่าตอนนี้ช่วงแรกแบบนี้เราต้องมีเพลงสตริงมาให้ฟังกันพี่อุด
ถูกต้องฮะเพลงเพลงนี้บอกเลยว่าทุกๆครั้งที่ดูน้ำตาก็ยังไหลลินเหมือนเดิม
ใช่แล้วเป็น วงภารตะร็อก
ใช่นะฮะวงนี้อยากให้ติดตามเขาเพราะว่าเพลงนี้ซึ้งกินใจจริงๆนะครับ
ถูกต้องอืมแล้ววงนี้กำลังมาด้วย
ใช่นะฮะชื่อเพลงว่าคือเธอเท่านั้นนะฮะอยากให้ดูเนื้อเพลงเนื้อหา
เออ ถูกต้องค่ะ
ดี เอ็ม วี ดี นะฮะ
ใช่แล้ว
เอาเป็นว่าอย่ารอช้าไปฟังกันเลยครับผม
ไปเลยค่ะ
เร็ว โชคดีนะ
เก็บไว้ตรงนั้นหัวใจของฉันเก็บมันเอาไว้ เธออยู่ที่ไหนหากไม่มีใครให้รู้ว่าฉันยังอยู่ กับเธอตลอดมา กับคำสัญญาที่มีให้เธอไม่ว่านานแค่ไหนทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ฉันยังคงเหมือนเดิม ดอกไม้วันนั้นที่เธอให้ฉันยังเก็บมันไว้ โลกยังเคลื่อนไหวไม่เคยรอใครแต่ฉันยังรอแค่เธอ เพียงแค่หลับตา และใช้ใจฟังทุกความรู้สึกว่ามันคือรักแท้ที่ไม่แปลเปลี่ยนไป รูปของเราความฝันของเรายังเก็บมันไว้ตรงนั้นไม่ไปไหนอยากให้เธอรู้อยากให้เธอเห็นว่าเธอเป็นคนรักของฉันตลอดไป เธอเท่านั้นยังคงสำคัญหัวใจฉันยังเป็นของเธอเธอคนนี้พิเศษเสมออยากบอกรักเธอไปทุกวันต่อจากนี้แม้เราต้องไกล ใจของฉันจะเก็บไว้ให้เธอสุดที่รักของฉันเสมอเธอ คือเธอเท่านั้น ทุกรอยยิ้มที่เธอให้ฉันเก็บมันเอาไว้ จะเป็นเช่นไรหากไม่มีใครหรือว่าเธอหลงทาง เพียงแค่หลับตา และใช้ใจฟังทุกความรู้สึกว่ามันคือรักแท้ที่ไม่แปรเปลี่ยนไป
ถ้าที่ตรงนี้เต็มไปด้วยดอกไม้แบบในรูปก็ดีสินะ
รูปของเราความฝันของเรายังเก็บมันไว้ตรงนั้นไม่ไปไหน
แต่มันคงเป็นได้แค่ความฝันสินะ
อยากให้เธอเห็นว่าเธอเป็นคนรักของฉันตลอดไป เธอเท่านั้นยังคงสำคัญหัวใจฉันยังเป็นของเธอเธอคนนี้พิเศษเสมออยากบอกรักเธอไปทุกวันต่อจากนี้แม้เราต้องไกล ใจของฉันจะเก็บไว้ให้เธอสุดที่รักของฉันเสมอเธอ คือเธอเท่านั้น รูปของเราความฝันของเรายังเก็บมันไว้ตรงนั้นไม่ไปไหนอยากให้เธอรู้อยากให้เธอเห็นว่าเธอเป็นคนรักของฉันตลอดไป
ขอโทษครับหมอไม่สามารถเปิดเผยได้
เธอเท่านั้นยังคงสำคัญหัวใจฉันยังเป็นของเธอเธอคนนี้พิเศษเสมออยากบอกรักเธอไปทุกวันต่อจากนี้ แม้เราต้องไกล ใจของฉันจะเก็บไว้ให้เธอสุดที่รักฉันรักเธอเธอคือเธอเท่านั้น คือเธอเท่านั้น
วันนี้ผมได้ทำให้เธอเห็นความฝันของเธอเป็นจริง ถึงเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่เธอยังคงเป็นคนสำคัญของผมตลอดไป
เธอเท่านั้นยังคงสำคัญหัวใจฉันยังเป็นของเธอเธอคนนี้พิเศษเสมออยากบอกรักเธอไปทุกวันต่อจากนี้แม้เราต้องไกล